ที่โรงเรียนบ้านใหญ่พิทยาคมแห่งนี้นะครับเด็กๆนักเรียนนอกจากจะได้เรียนรู้ประโยชน์ของหญ้าแฝกแล้วเขายังได้ลงมือปลูกหญ้าแฝกเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์หญ้าแฝกณที่แปลงสาธิตแห่งนี้เลยล่ะครับ อาจารย์ครับแล้วที่แปลงสาธิตปลูกหญ้าแฝกแห่งนี้นี่มีประโยชน์อย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
อ๋อค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแปลงสาธิตการปลูกหญ้าแฝกนะคะ ไว้ให้เกษตรกรที่สนใจเข้ามาดูวิธีการปลูกนะคะ แล้วก็นำก้าหญ้าแฝกไปปลูกในพื้นที่ทำการเกษตรของตนเองต่อไปค่ะ
ครับอาจารย์ครับแล้วอย่างนี้น้องๆนักเรียนที่นี่นี่มีส่วนร่วมในการที่จะส่งเสริมในการปลูกหญ้าแฝกอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
อ๋อค่ะเด็กๆนะคะ จะได้ลงมือปลูกหญ้าแฝก รู้ถึงประโยชน์ของหญ้าแฝกนะคะ ว่าหญ้าแฝกมีประโยชน์ยังไงบ้าง
ครับ
อย่างในโรงเรียนเรานะคะ จะมีบ่อน้ำอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วต่อต่อไปบ่อน้ำก็จะตื้นขึ้น เพราะว่ามีดินที่ตกลงไปเป็นตะกอนนักเรียนก็จะช่วยกันเอาหญ้าแฝกไปปลูกรอบขอบบ่อ
อืม
ช่วยให้บ่อน้ำไม่ตื้น แล้วก็เก็บรักษาน้ำไว้ได้มากค่ะ
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังไปปลูกในคลองส่งน้ำ
อืม
ก็เด็กก็จะได้รู้ว่าหญ้าแฝกจะช่วยยึดดินเอาไว้ และเมื่อเด็กได้รู้ถึงประโยชน์ของหญ้าแฝกนะคะ เด็กๆก็จะนำไปส่งเสริมให้กับผู้ปกครองและ เกษตรกรรายอื่นๆต่อไปค่ะ
อืม
ครูครับ กล้าหญ้าแฝกนี่ผมขอนะครับ
อาจารย์ครับขอโทษนะครับน้องครับน้องจะเอาก้าหญ้าแฝกไปไหนครับเนี่ย
ก็จะเอาไปปลูกรอบต้นไม้เพื่อรักษาความชุ่มชื้นในดินครับ
ผลจากการเรียนรู้แล้วก็ลงมือปลูกหญ้าแฝกที่โรงเรียนบ้านใหญ่พิทยาคมแห่งนี้นะครับทำให้เด็กๆนักเรียนที่นี่นะครับมีส่วนร่วมในการที่จะส่งเสริมให้ทุกๆคนนั้นได้รู้จักแล้วก็นำหญ้าแฝกนั้นมาใช้ประโยชน์กันมากขึ้นเลยล่ะครับ